ผมเดินไปถามช่างไฟว่าพี่กินกาแฟอะไรครับ
อืม
เดี๋ยวผมสั่งอเมซอนให้เขาพูดผมว่า
อืม
พวกพี่ได้กินด้วยเหรอครับ หูพี่แม่งแบบ
อืมเชีย
มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะฝากทุกคนเลยคือเรื่องการแบ่งชนชั้นในกองถ่ายอะ
ครับ อืม
ซึ่งผมอะเคยเจอเพราะว่าเราทำตั้งแต่ ต่ำที่สุด
ต่ำสุดยันสูงสุด
จนสูงที่สุดผมผ่านมาหมดเลยแทบทุกตำแหน่ง
เออ อืม
stage เด็กยกของตากล้องนู่นนั่นนี่จนถึงผู้กำกับหรือว่าเจ้าของโปรเจกต์ใช่ไหมพี่
ครับ อืม อืม
ผมก็จะรู้หมดว่าอะไรมาบ้างผมเลี้ยงกาแฟทุกคนเลยนะอย่างเลี้ยงอเมซอนเลี้ยงช่างไฟอย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่มันมีคำหนึ่งผม เดินไปถามช่างไฟว่า พี่กินกาแฟอะไรครับ
อืม
เดี๋ยวผมสั่งอเมซอนให้เขาพูดผมว่า
อืม
พวกพี่ได้กินด้วยเหรอครับ หูพี่แม่งแบบ
อืมเชีย
โหมันจี๊ดใจมากผมเลยบอกว่า
เออ
โหสั่งเลี้ยงเลยแล้วก็ผมก็จะบอกว่าลูกค้า
อืม
<coughs> ลูกค้าทุกคน จะต้องได้กินเหมือนพวกผมในงานผมนะ
อ่า
ลูกค้า ที่มา ได้กินอะไรทีมงานต้องได้กินอย่างนั้น
เออ อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนู่นนั่นนี่เลยอย่างเงี้ยจนตอนหลัง produce ผมสั่ง สวัสดิการที่มีเครื่องทำกาแฟแบบ
อ่า
อันนี้จริงๆเลยอะ มาใช่
อือฮึ ครับ
นั่นแหละมันกลายเป็นว่าพอผมทำอย่างเงี้ย
อืม
กำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แทบ ไม่ค่อยเหลือเพราะว่าใครอยากได้เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ต่อราคา
อืม ครับ อ๋อ
ใช่อยากได้เท่านี้เอาเท่านี้ ความต้องการผมเท่านี้ยอมจ่ายอะไรเงี้ยมันก็เหลือไม่ค่อยเยอะหรอกพี่
อืม อืม
ผมไม่ได้แบบว่าหักแบบนั้น
กำไรน้อยหน่อยแต่ว่าเน้นแบบ
ความสุขว่ะพี่
ความสุขข้อแรกแล้วก็ลูกค้าก็ได้งานที่ happy
ใช่ใช่พี่
เต็มสเปค
ใช่
อะไรประมาณนั้นบางทีล้นด้วย
ใช่ ใช่ผมส่วนมากทำให้ล้นเลย
อืม อืม
นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่แบบอยากฝาก ฟรีแลนซ์ด้วยนะสมมุติใครที่ดูอยู่ในการทำงานกองถ่ายแบบว่า
อืม อืม อืม
เรื่องชนชั้นหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ เราแบบว่าควรดูแลกันและกันอ่ะให้มันนี่
อืม อืม อืม
ใช่
โอเค